สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่องของ Kawsuaybz อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวคอลลาเจนตัวดังค่ะ สองตัวนี้เลยเป็นแบรนด์ Vida Collagen นะคะ Vida Collagen Pure แล้วก็ Vida Collagen Gold นะคะ ตัวนี้คือขายดีมากๆ มีพี่เบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ จะช่วยเรื่องผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวกระจ่างใสค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือเหมือนกันแต่จะเสริมเรื่องกระดูกและข้อแล้วก็ผมเล็บขึ้นมาด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของแบรนด์วีด้าค่ะ เป็นคอลลาเจนที่มียอดขายอันดับหนึ่งเลยนะคะ เป็นแบรนด์เดียวกับกูต้าแม็กแล้วก็ Vida Collagen คิว เท็น นะคะ ได้ลองทานเองจริงๆแล้วได้เห็นผลลัพธ์แบบดีมาก คือผิวก็คือแบบดีขึ้น ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ผิวสวยเปล่งปลั่งจากภายในสู่ภายนอกเลย เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์นะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นเป็นโมเลกุลเล็กมากๆ ที่จะช่วยทำให้ซึมเข้าสู่ผิวได้ดี แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใส นุ่ม ชุ่มชื้น เรียบเนียน แล้วก็ตึงค่ะ ตัวนี้ได้ลองทานเองจริงๆแล้วนะคะ รู้สึกว่าผิวแบบตึงกระชับขึ้นจริงๆ แบบเป็นคนพักผ่อนน้อยแบบบินเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็จะรู้สึกว่าแบบผิวขาดน้ำผิวแห้งเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้ตัวนี้มาก็คือผิวดีขึ้นจริงๆ ลองทานเองจริงๆแล้วนะคะ ใครที่อยากบำรุงนะคะ ประจำวันก็คือตื่นนอนมาปุ๊บ ตื่นนอนมาแล้วต้องดื่มน้ำหนึ่งแก้วใช่ไหมคะ แล้วก็ผสม Vida Collagen อะเข้าไปในเครื่องดื่มของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มตื่นนอนมาแล้วก็ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว แล้วก็จะผสมคอลลาเจนนะคะเข้าไปในน้ำหนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งแก้วค่ะ คือดื่มได้เป็นประจำทุกวันเลย สามารถผสมเข้าไปในเครื่องดื่ม ชากาแฟหรืออาหารอะไรก็ได้ ไม่ทำให้อาหารหรือว่าเครื่องดื่มนั้นเสียรสชาติแน่นอนนะคะ ใครอยากบำรุงแบบปกติก็คือ หนึ่ง ช้อนน้ำหนึ่งแก้ว แต่ถ้าใครอยากบำรุงแบบเร่งด่วนก็คือ สอง ช้อนต่อ หนึ่ง วันไปเลยค่ะคอลลาเจนเพียวตัวนี้นะคะ ยังมีซองเล็กอีกด้วยซองเล็กเนี่ยซองละสิบห้าบาทนะคะ หาซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ แล้วก็ Vida Collagen Pure ตัวนี้ยังหาซื้อได้ง่ายมากๆ หาซื้อได้ในวัตสันบูธแล้วก็เพียวไบบิ๊กซีโลตัสแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ หาซื้อง่ายมากๆ ทุกคนไปลองกินกันดูนะคะ จากตัว Vida Collagen Pure สีชมพูเมื่อกี้นะคะ ก็จะมี Vida Collagen Gold นะคะ สีทองตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะพรีเมียมขึ้นมากว่าตัวเมื่อกี้นะคะ ก็คือจะเป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมนำเข้าจากญี่ปุ่นถึง สาม ชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ไว้ตรงนี้นะคะว่ามีอะไรบ้าง ในซองนี้ซองเดียวเลย ก็คือจะรวมถึงไบโอตินด้วย ไบโอตินเนี่ยก็จะช่วยดูแลเรื่องเล็บผมอยู่แล้วนะคะ นอกจากที่จะช่วยเรื่องผิวแบบดูแลสุขภาพผิวในองค์รวมนะคะ ก็คือยังช่วยเรื่องเกี่ยวกับกระดูกข้อและผมนะคะ ช่วยบำรุงแบบเพิ่มจากตัวเพียวขึ้นมาอีกอตัวนี้ก็คือแบบตอบโจทย์นะ ใครที่อยากเห็นผลลัพธ์เร็วๆนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ลองให้พ่อแม่ทานดูแล้วก็คือท่านชอบจริงๆเออชอบแบบมันบำรุงผิวไม่พอนะคะ ก็คือยังบำรุงช่วยกระดูกและข้อคือแบบตัวเนี้ยจบเลยถึงซองนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทหาซื้อได้ร้านค้าชั้นนำทั่วไปที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิว Vida Collagen Pure แล้วก็ Vida Collagen Gold นะคะทุกคนอย่าลืมไปลองทานกันนะคะ คือมันดีจริงๆ ถ้ามันไม่ดีนี่ก็คือจะไม่มารีวิวแน่นอน คือมันคุ้มมากๆ อันนี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือมันทานได้ประมาณแบบเดือนกว่าๆเลย สองเดือนด้วยซ้ำ แล้วก็อันนี้ก็มีซองเล็กนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปใน เซเว่น อีเลฟเว่น สามารถชงดื่มกับน้ำอาหารอะไรต่างๆได้ คือแบบสะดวกมาก ใครอยากผิวสวยแบบเร่งรัดเห็นผลลัพธ์เร็วก็คือแนะนำเลยนะคะ Vida Collagen Pure แล้วก็ Vida Collagen Gold นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย